ไซส์นะครับจะเป็นไซส์ 2.5 กรัมงานละเอียดเลยนี่ Make in Thailand นะครับผลิตที่ประเทศไทยด้วยมาพร้อมกับเบ็ด 3 ทางนะครับที่เป็นทรงอย่างนี้เลยทรงแบบเหมือนเล็บเหยี่ยวนะครับสวัสดีครับน้าไทยมากับตัวนี้เลยนี่กระดี่ไมโครนะครับช่วงนี้กระพงถูกนะครับปลาราคาเริ่มดีนะสายบุฟเฟ่ต้องเข้าแล้วนะครับอันนี้เป็นกระดี่ไมโครนะครับน่าใช้ตัวหนึ่งของทางกันแก็บนะครับกับเจ้าบาลาบุฟเฟ่นะครับไซส์นะครับจะเป็นไซส์ 2.5 กรัมงานละเอียดเลยนี่ Make in Thailand นะครับผลิตที่ประเทศไทยด้วยมาพร้อมกับเบ็ด 3 ทางนะครับที่เป็นทรงอย่างนี้เลยทรงแบบเหมือนเล็บเหยี่ยวนะครับไม่เหมือนใครนะตัวนี้นะครับใบใหญ่ สั่นแรงนะเรียกความสนใจปลาได้ดีปรับระดับความสั่นเบาสั่นแรงได้ถึง2ระดับดวงตาแบบ 3D น่าใช้มากเอาไปเคาะก็ได้นะครับเจอก็ได้นะสีก็เยอะให้เลือกกันประมาณนี้เลย ใครที่เป็นสายเก็บตกกระพงนะครับชอบมากตัวนี้ ราคาไม่แรงครับตัวละแค่100 เดียวจัดได้ในตะกร้าเหมือนเดิมนะครับกับกระดี่จากทางกันแก็บบาลาบุฟเฟ่นี่งานดีต้องตัวนี้เลย100 เดียวไม่แพงขอบคุณครับ